เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเกือบกูไม่ได้ใส่ถอดเกือบเขาวัดเมื่อกี้
ออกไปออกมา
มันจอดรถขางลงสีครับ
เออเออแล้วตัวเขาไปเที่ยว เขาไปซีเที่ยว
เขาไปซี่เที่ยว เขาเขาออกบ่
มองไหน เขาดูว่าแค่เล่นสมมติ ได้ร้านได้แบบว่าเห็นรถ ก็บอกว่าเนี่ยเห็นเห็นมา
ครับซีวิกมาครับซีวิกมาครับรถเก๋งมาครับ ซีวิกสีดำ เออ
ดูแต่ของไม่ดีจริงๆก็ยังได้เปิดเนาะ ปิดไปแล้วก็ปล่อยมัน
ไปใส่ไปเนี่ยแล้วหรอบ่ เอาพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นทำแผนแล้วแล้วเดี๋ยว มันสิยาวเจอกันคลิปต่อไปเดี๋ยวผมสิถาม มันจังไดข้อมูลมันจังไดจังไดแน่นะครับ
ได้อยู่ครับ สุรินทร์ครับ
เอานี่แล้วหรอบ่
ขับรถมานี่หน่อยนะ ว่าแล้วจริงๆว่ามันยืนยันอยู่แหละยืนยันอยู่ที่ องค์นี้ยังบอกว่าแค่สามแค่สี่แต่ว่าข้อที่จริงก็คือเรา ไอ้เจ้าบ้านเขาตรวจเจอตามนั้นก็ลองบอกเพื่อให้เป็นประโยชน์ให้กับพ้องอ่ะเอาไปซ้ำไหนก็บอกเพื่อนเขาตรวจ เข้าใจป่ะล่ะ เออเอาไปยัดองค์ก็บอกเพื่อนว่าเป็นต้องยืนยันแหละยืนยันแหละให้ที่มาหลักเอาไว้โต คุณไม่ต้องว่า
ไม่เป็นไรจ้า
ฮะ
แล้วก็โกส้มเข้ามาข้างใน
ถ้าขึ้นขึ้นได้วันน้ำเขียวนี่ครับ นี่นี่ขึ้นว่าระบาดพวกงามเนี่ยเป็นลาดย่างเลย
รถมาเลยพี่ รถมาเลย
เอส เอสเอ้ย อันแรงบันดาลใจที่ไอ้โตเฮ็ดจังซี่นั่นอันมันมีหยังก็ลูกแต่โตได้เฮ็ด มันเออมันจะเป็นผลดีต่อโต เป็นยังไงก็ลูก
ครับ แล้วไอ้
ติดผู้สาวบ่หรือ
ให้น้องไปขอมาพระ ไปไปขอขมาคนคนได้
คือผู้ใดก็
ไปไปเรียกว่า
คือเจ้า
มองได้ไกลๆเอ๊ะเจ้าคือบอกว่า
งานคนละงานคนละงานคนละไก่เด้ง
ตอบบ่ท่าน ถามบ่ท่านครับตำรวจเอาไปก่อน ไปขอขมาพระเพิ่นเดี๋ยวต่อกันครับ
ที่อะไร หาพระ
เออมันก็เป็นการทดแทนทางเงินทางอะไรไปด้วย
ช่วยหามีพระไหมประมาณนี้ อันนี้ก็ เดินหามวยเลยมวยได้ก็ ทำเอาหาไอ้พวกดังๆหน่อยมันมีราคาแต่มือทองเหลืองเนี่ย ราคาจะถูกเขาจะรับซื้อถูก ถ้าพระที่คือพวกหลวงปู่มั่นอะไรมันจะแพง ครับราคา
มันก็หลุดหนี้หลุดอะไรมันด้วย
ครับ
รถมันก็สอบไฟแนนซ์อยู่ด้วย
จอดนี่แหละ
ส่วนวิญญาณนักข่าวครับ อันนี้คือสิเขาไปขอขมา เจ้าอาวาส อันนี้อาจจะเป็นนักข่าวครับนักข่าว ท้องถิ่นของช่องใดก็ไม่รู้
หลวงพ่อไปใส่พี่กล้วย ผิวพรรณอย่างผู้ดีเลย ไม่เห็นแต่หน้าเธอเนาะ มันบ่แม่นคนขี้ร้ายเด้อ
เครียด
เครียดแห้งค่ะ
เออ กระแพงมันหน่อยหยังกระดอดเนี่ย
เลิกนะพ่อจะได้อโหสิกรรมให้เข้าใจป่ะ
กลับตัวเป็นคนดีนะ อย่าไปทำอีกอายุเรายังน้อยอยู่อนาคตเรายังไกล อย่าไปทำอีก เออเดี๋ยวอโหสิกรรมให้ อย่าไปทำอีก ตั้งใจดี อนาคตเรามันยังไกลเราเป็นเด็กเป็นเล็กอยู่ ยี่สิบกว่าปีเอง มันไม่ดีจิตใจของญาติโยมเขาเนี่ยโอ้ อะไรก็ไม่เทียบจิตใจของญาติโยมเขาไม่ได้ อย่าไปทำอีกนะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีนะ หลวงพ่ออโหสิกรรมให้นะ สาธุ
กราบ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  ไปนะกราบไปทางชาวบ้านด้วยบอกขอโทษครับ
ขอโทษครับ
ไปกราบไปชาวบ้านด้วย
ขอโทษครับ
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่เอาใหญ่นั่ง
มารับพระมารับพระ รับพระไม่ได้มีอะไร
ใหญ่ ครับ บารมีหลวงพ่อด้วยให้ตามจับได้เร็ว ด้วยบารมี